รักกราบสวัสดีครับน้องๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านสำหรับชาว Grow a Garden นะครับ วันนี้มีกิจใหม่มาเขาเรียกว่าอัปเดตใหม่ของวันที่ เจ็ด มิถุนาหกแปด นะครับผมสำหรับกิจนี้คือจะมีร้านค้าหมีหรือว่าที่ craft ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเราต้องเอา quest มาส่งมันนะครับ อันแรกเราต้องเอาน้ำผึ้งอ่ะ เอาไว้ตรงนี้ น้ำผึ้งที่เรามีเห็นไหม ที่เราไปแลกมาจากถังถังน้ำผึ้งนี้ปุ๊บหนึ่งอันใช่ไหมมันบอกว่าต้องการสามอัน แล้วเราก็ต้องไปตามของที่มันต้องการเดี๋ยว เอออันนี้ไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวรอมันก่อน นี่มันไม่ใช่บ้านเรานี่ ซ้ำอีกอะ เราต้องมาดูว่าตรงนี้มันติดน้ำผึ้งไหมยังไม่มีติดน้ำผึ้งเลย โอ้มีแบบ สบายดีครับ สบายดีครับโอเคมีใครมีบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ติด ติด น้ำ ผึ้งไหม ใครมีบลูเบอร์รี่ติดน้ำผึ้งไหมเล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ใครมีบลูเบอร์รี่ติดน้ำผึ้งไหมอ่ะ ขอหน่อยได้มุ้ยอ่ะ ปล้นใครได้บ้างอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีใครเขาปลูกบลูเบอร์รี่กันแล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมมีใครปลูกเขาบลูเบอร์รี่กันหมดเลยอ่ะ พอเราได้บลูเบอร์รี่ปั๊บเราก็ต้องมาใส่ตรงนี้แล้วเราก็มาบดกับหมีแล้วมันก็จะทำของให้เราแล้วก็ quest มันก็จะประมาณนี้เหมือน quest ต้นไม้กินคนหรือไม่ก็ เป็น quest ของนกฮูกอะที่เราต้องมาส่งมันมั้ง ไม่น่ามั้งหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ไอ้นี่แต่ก็เป็น quest นั่นแหละว่ามันต้องการขนาดเท่าไหร่น้ำหนักกี่กิโลแล้วก็ติดสถานะอะไรจะมีอัปเดตนะครับผมอัปเดตนั่นก็คือ มีดอกไม้ใหม่ แล้วก็อันนี้ก็ต้องซื้อเก็บไว้ แล้วก็ไม่มีเมล็ดใหม่ไม่มีผักใหม่แล้วก็มีปืน ปืนนะครับผมปืนเก็บของเราต้องพิมพ์คำว่า H เฮ้ย Pro Pro L ใช่ไหมอันนี้ นี่พอเรามีอันนี้เสร็จปั๊บเราก็มาที่สวนของเรานี่ยังไม่ใช่สวนเรา โอเค เราจะมาที่สวนของเรานะฮะ แล้วก็จะลากปื๊ดมันจะลากเส้นว่ามีกี่มันจะสแกนให้เลย เห็นไหม นี่พอเรากดปั๊บมันก็จะเด้งเข้าตัวเราทั้งหมดเลย แล้วมันเก็บอะไรมาให้เรามั่งเนี่ย นี่โอ้ มันคือสตรอเบอรี่นะไม่ใช่บลูเบอรี่ มันต้องการบลูเบอรี่อะมันต้องการบลูเบอรี่มันไม่ต้องการสตรอเบอรี่นี่ ใส่ไม่ได้ นี่ก็จะมีผลใหม่เข้ามานั่นก็คือ Amber Lily นะฮะดอกจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับขอบคุณครับผมสำหรับทิวลิปนะ โอเค Amber Lily นะ อ่ะมาเรามาสุ่มกันดีกว่า ตอนนี้ที่ยังไม่มีคือ Pink Lily เหรอเฉยๆอะ ต้องการ Sunflower โอเค Pink Lily อีกแล้ว Relic ขอให้ได้ตาทันตะวัน มีคนใจดีอ่ะ โอ้ยเอ้ย อะไรใหม่อ่ะ เดี๋ยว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 มีผลใหม่เข้ามาอีกอันหนึ่งเหรอ เฮ้ย ในแพ็คมีผลใหม่เข้ามาอีกอันหนึ่งทุกคน ใช่ปะ เออ ในแพ็คมีผลใหม่เข้ามาอีกอันหนึ่ง โอ้โห สิบกว่าอันเรายังไม่ได้อะไรเลยเหรอ มันจะเกลือไปไหมอ่ะ มันจะเกลือไปไหมอ่ะ โอ้โห โรส ไม่อยากจะดูเลยโรสอะ ไปต่อ โอ้ย ดีไว้อย่างกี้เห็นดีไว้ ดีไว้ ดีไว้ เหลือแพ็คสุดท้ายแล้วทุกคน โอเค ไปกันต่อ ผลสรุปแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เหมือนจะมีผลใหม่เข้ามาในแพ็คนะ ขอดูก่อนว่าผลใหม่เข้ามาในแพ็คนั่นคืออะไร ขอดูก่อนสิ Purple อ๋อ ไม่ใช่ผลใหม่ อ๋อ อันนี้เรามีแล้ว นั่นคือต้นนี้นี่เอง นี่มันคือต้นนี้ ต้นที่เรามีอยู่แล้วคือต้นนี้ โอเค โอเคนะเราปลูกอันนี้เพิ่มก่อน โอ้ ติดน้ำแข็ง แล้วก็ใส่ water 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 โอเค water เราพิมพ์ water มาเสร็จปั๊บ แล้วเราก็รดน้ำ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะผิดต้น รู้สึกว่าจะผิดต้นแฮะ แล้วก็ T O W โอเค มาถึงอันนี้ ปึ๊บ จุ๊บ ต้องย้ายต้นนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่เข้ากับฝั่งนี้เลยอ่ะ มันเพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนมันอยู่นี่ โอเค เราย้ายมาอยู่กับเพื่อนมันก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ไอ้ที่เราต้องใช้ก็คือ เราต้องพิมพ์ว่า เล็กอะไรสักอย่างอ่ะ อันนั้นอ่ะ รีเล็กนี่หว่า รีเล็ก ใช่ รีเล็ก รีเล็กซีดอ่ะ รีเล็กซีด ซีด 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 อยู่ไหนนะ รีเล็กซีด อยู่ไหนนะ ซีด โอเค มันน่าจะหายากเกินไปแฮะ แล้วก็พิมพ์ถูกแล้วนี่ ทำไมมันไม่เจอล่ะ โอเค โอ้โอ้แป๊บนึง อย่าบังพี่ได้ไหมน้อง แกงกิ้ว อันนี้อันนึง หมดแล้ว โอ้ยยังไม่หมดนี่ มีอันนึงนี่นะ โอเค แล้วเราก็รดน้ำ ขอบคุณที่ช่วยรดน้ำนะน้องนะ โอเค ครับ สรุปการจบกิจกรรมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ของอัปเดตนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมละ เพราะว่าน่าจะมีมาให้แค่นี้นะครับ ผมเล่นเกมไม่สนุกนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ